งานมหกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมเกษตร ของกลุ่มภาคกลางปริมณฑลวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ที่ลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาจังหวัดนครปฐม
พบกับสินค้าดีผลิตภัณฑ์เด่นธุรกิจดังจากจังหวัด นครปฐมจังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการอาทิสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น สินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าแฟชั่นละไลฟ์สไตล์ส่งตรงจากผู้ผลิต
มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดัง
ต่อไปนี้
ทุมธานีบ้านพัฒนาสมุนไพรเจตสมนยำแหนมข้าวหอมปทุมทอดปั้นคลิปนิตายาสาคูต้นสุขใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณธัญนันผ้ามัดย้อมบ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปกปรับอากาศ
อาพรดีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกราวนังแท้วิสาหกิจชุมชนรวงข่าวบริษัทโนตเอเชียโคปอเรชั่นจำกัดแม่หญิงกสิงโต
ร้านพ่อชีแม่ก่อนไพลิน
ลุงไม่อร่อยจังบริษัทไหนแบล็คโฮเซวายเนอรีจำกัด ชิ้นเองใบอ้อยเองอัดโทมมาซอกระเป๋าผ้ากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำโวคาด
นนทบุรีซูเปอร์เฮร์สแล้วยิ้มโอมุมสู่เผาดีสภาสำเร็จรูปขัดต้นชิลบีบีเจมจูลรีปาทานบริษัททิพย์คนหนึ่งคิดอุ่นจิตวาระทุถามา
ปิรินกระเป๋าแก้วพลอยสัตสัตตะบงชดตราบัวแดง
สมุนไพรไทย
จันโส
บริษัท
อตาซับปลายจำกัดสมุนไพรภูมันตรา
ออกกรีนฟิตมิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วผู้พา
มิสัตรีเสาปลานจำกัดอจกอีมาเดคอ
นะพัฒเนเชรันโปดัก
ซันเซ็นเตอร์เครด
ร้านลำบัวศิลดา นครปฐมบ้านสวนปันแปง ปั้นศิลทตาจีนาช็อป
เสื้อปักมือเมโม
ปราณีตผ้าไทยแปรรูปกลุ่มสตรีปฏิการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแหลม จักสารพักตบชวา มินตี้นายผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปัก ส้มโอสวนประวิทย์เครื่องสำอางสมุนไพรแพว่า ขนมบ้าบินลุงเน่งสงาวภาพเขียนบ้าบิษัทบ้านเพลินฟูดจำกัด ผักกรอบตราไพทิพย์มีจอบใบพลูแม่ผมเอง กลุ่มหัตถทอกครชื่นชุ่ม
ขันตะตมชุมชนเล่าครั้งบ้านโดนเลื่อมปลาตัดสีไฟพัดพอชูนไม่ฟูนประนบปนกโกปันกนมเบื้องโบราณสสิบิมนเครื่องหนังหนัง
วิสาหกิจชุมชนปลูฟ้า
ผลิตภัณฑ์ผ้าเคลือบยางพารา
ชวะบอนหุ่นขี้ผึ้งร้องเท้าหนัง แท่นันลองย้วยนวลน้ำปลาหวานสายพินเครื่องหนัง
ชูโรนโอเมดบายซอเจี๊ยบยำปลาทูแซบสยามบุงซอสมัดยอบ
เฮเตเจ้าขวาดนกครอบโลปรี
เอซักชัวหักสินฟัดโรนมจำปักสมอันสมโอดเดียว เตบอกคิดตาเตดเดียวสูเนงตา
สายกิด
โบสตัดจะปรัดกุฟาสมุดแต่แกแค่เราตาทั่วกลั้นวันสุขขอาจีฟูมังคันเชียมนาอาอาอันนา
โนกอดขังเข้าสางควายไม่ตาดำวิสักมันเพ อีกอด
บนแม่จาพัฒนาบรอยหกมีสองนาทีคงจะกันจุรินนามีอันจุยปาสองนา
บริษัทช่วยวายพูดกำกัดเขานั่งเตียแองคอยเดเปเปอรี่
สิ้นให้สิ่งดองจะบังใจเพกมังสเกลอกซับตัดสิ้นเรียกโอเคชักจับปรองเพเพสุกะว่าบริษัทขยันไทยเฟอร์นิกาอันฝันจึกว่าอาตะปุยาคายเยสาราจำเป็นฟ้า